ซานาเอะ ทาคาอิจิ ความท้าทายของนายกหญิงคนแรกของญี่ปุ่น เปิดความท้าทายและความเป็นไปได้ที่น่าสนใจในการเป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีนายกหญิงขึ้นรับตำแหน่งนี้ ในประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่น ซานาเอะ ทาคาอิจิ หัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตยที่เป็นพรรครัฐบาลญี่ปุ่น ถูกเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ หนึ่งร้อยสี่ ของประเทศ และเธอต้องเผชิญกับความท้าทายและความยากลำบากที่รออยู่ข้างหน้า นายกหญิงคนแรกของญี่ปุ่น เผชิญความท้าทายในการบริหารรัฐบาลผสม ซึ่งมีเสียงข้างมากเพียงเล็กน้อย และต้องรับมือกับการเรียกร้องการปฏิรูปจากพรรคร่วมรัฐบาลใหม่ ซานาเอะ ทาคาอิจิต้องแก้ไขปัญหาค่าครองชีพสูง และภาวะเงินเฟ้อที่ยากจะเข้าคายออก ซึ่งเป็นความท้าทายใหญ่ที่ต้องเผชิญการกระตุ้นเศรษฐกิจของเธออาจทำให้เงินเยนอ่อนค่าลง และเพิ่มปัญหาให้กับประเทศ มีภารกิจด้านการทูตที่ท้าทายรออยู่ทันทีหลังเข้ารับตำแหน่ง นายกทั้งการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนและเอเปค และการต้อนรับผู้นำจากต่างประเทศ เมื่อเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีซานาเอะ ทาคาอิจิตั้งคณะรัฐมนตรีในวันเดียวกัน และได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าจากสมเด็จพระจักรพรรดิณพระราชวังอิมพีเรียลสืบทอดตำแหน่งนายกจากอิชิบะอย่างเป็นทางการ การเลือกนายกครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่สำคัญและเกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากพรรคเสรีประชาธิปไตย แอล ดี พี เห็นชอบกับพรรคนวัตกรรมญี่ปุ่น และร่วมตัดสินใจตั้งรัฐบาลผสม ซึ่งมีจุดมุ่งหมายในการฟื้นฟูญี่ปุ่น และสร้างชาติที่พึ่งพาตนเองในภูมิภาค ทาคาอิจิเป็นนักการเมือง อนุรักษนิยมวัย หกสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นผู้นำหญิงคนแรกของญี่ปุ่น และมีความเชื่อมั่นในนโยบายของเธอที่เรียกร้องการใช้จ่ายทางการคลังเชิงรุกเพื่อสร้างความหวังให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์และอื่นๆ ในระยะสั้นพรรค แอล ดี พี และพรรคนวัตกรรมญี่ปุ่น มีมุมมองต่างกันในการดำรงชีพของพลเมืองแต่สองพรรครวมกันได้เสียงข้างมาก มาเล็กน้อย จำเป็นต้องได้เสียงพรรคอื่นมาช่วยเพื่อผ่านกฎหมาย มุมมองทางเศรษฐกิจของทาคาอิจิคล้ายกับอดีตนายกอาเบะที่มีนโยบาย อาเบโนมิกส์ ซึ่งเป็นนโยบายการใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่ทาคาอิจิไม่ได้โต้แย้งถึงความจำเป็นในการรวมงบประมาณและเชื่อมั่นว่า บี โอ เอ จะดูแลนโยบายการเงินอย่างเหมาะสม พรรค แอล ดี พี กังวลว่าเงินเยนอ่อนค่าจะทำให้เงินเฟ้อรุนแรงขึ้น ซึ่งเป็นความกลัวที่สำคัญในตอนนี้ หลังจากพรรคถูกโหวตเตอร์ลงโทษในการเลือกตั้งระดับชาติสองครั้งในปีที่ผ่านมาทำให้มีความกังวลว่าทาคาอิจิจะต้องทำอะไรเพื่อแก้ไขปัญหานี้ การทูตเป็นความท้าทายทันด่วนที่รออยู่กับนายกหญิงคนแรกของญี่ปุ่น ที่เริ่มตั้งแต่การประชุมผู้นำอาเซียนที่มาเลเซีย และต่อด้วยการเยี่ยมเยือนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐที่จะมาเยือนญี่ปุ่นในวันจันทร์ตามด้วยการประชุมผู้นำความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก เอเปค ในเกาหลีใต้ ซานาเอะ ทาคาอิจิต้องเผชิญกับความท้าทายในการเป็นนายกที่ไม่ได้ราบรื่นเหมือนที่คาดกันพรรคโคเมโตะที่ร่วมรัฐบาลกันมาตลอด ยี่สิบหก ปีก็แตกหักกับพรรค แอล ดี พี เพราะมีความคิดต่างกันในหลายประเด็นทำให้พรรค แอล ดี พี ต้องจีบพรรคนวัตกรรมญี่ปุ่นที่เพิ่งก่อตั้งมา สิบสาม ปีแต่มีฐานเสียงแข็งแกร่งในโอซาก้าทางภาคตะวันตก เพื่อให้บรรลุการปฏิรูปอันเจ็บปวดที่พรรคนวัตกรรมญี่ปุ่นเรียกร้องพรรค แอล ดี พี ต้องร่วมมือกับพรรคนวัตกรรมญี่ปุ่นใน สิบสอง นโยบายเพื่อลดจำนวนสสในสภาจังหวัดโอซาก้าและเพื่อเป็นรัฐบาลผสมซึ่งเป็นความท้าทายใหญ่ที่ต้องเผชิญ เล็งตั้งอดีตข้าราชการกระทรวงคลังนั่งรัฐมนตรีว่าการคลังหญิงคนแรก ซานาเอะ ทาคาอิจิมีแผนแต่งตั้งซัตสึกิ คาทายามะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหญิงคนแรกของประเทศ โดยมีมุมมองการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจและการคลังที่สอดคล้องกันซึ่งเป็นความสำคัญในการส่งสัญญาณถึงการให้ความสำคัญกับประเด็นทางการคลังและเป็นการสนับสนุนสำหรับการมีส่วนร่วมของผู้หญิงในสังคม คาทายามะซึ่งเคยเป็นข้าราชการระดับสูงของกระทรวงการคลังและเคยเป็นรัฐมนตรีด้านการฟื้นฟูภูมิภาคมีมุมมองด้านเศรษฐกิจและการคลังที่สอดคล้องกับทาคาอิจิซึ่งแสดงความกระตือรือร้นที่จะเพิ่มการออกพันธบัตรรัฐบาลเพื่อกระตุ้นการเติบโต หากคาทายามะได้รับการแต่งตั้งจริงจะเป็นการส่งสัญญาณที่แข็งแกร่ง ให้กับการให้ความสำคัญกับประเด็นทางการคลังและเป็นการเพิ่มกำลังให้กับการมีส่วนร่วมของผู้หญิงในสังคมซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการทำลายเพดานแก้วในวงการการเมือง คาทายามะปัจจุบันเป็นประธานคณะกรรมการวิจัยด้านระบบการเงินและการธนาคารของพรรค แอล ดี พี มีภูมิหลังที่แข็งแกร่งในด้านเศรษฐกิจและการคลังและเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีที่รับผิดชอบการฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นซึ่งทำให้มั่นใจในการแต่งตั้งเธอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ด้า